สวัสดีครับทุกคนนะตอนนี้นะฮะผมอยู่ที่หน้าศาลเจ้าของ Hia Miu นะฮะก็จะอยู่บนซ้ายสุดของแผนที่โลกเลยนะครับแล้วก็ตำแหน่งที่มาก็อาจจะยากเล็กน้อยเพราะว่ามันต้องปีนเขามาเรื่อยๆเลยนะตรงนี้เป็นภูเขาหมดเลยแล้วก็แถวนี้จะเป็นหิมะนะครับต้องใส่ชุดกันหนาวมาด้วยนะฮะโอเคเราจะเข้าไปด้านในกันเลยนะฮะ ลานกว้างแบบนี้ก็เจอกับพวกการเดียนนะฮะอ่ะเดี๋ยวใส่ชุดนี้ก่อนจะได้รู้พลังของมันด้วยดูเลือดนะฮะว่าระดับไหน โอ้โหน่าจะ สามพัน แหละถ้าสาม สามดาบแบบนี้ สามพัน ครับโอเคเดี๋ยวขอเปลี่ยนชุดคืนนะครับเพราะว่า ชุดที่ผมใช้อยู่ตอนนี้ก็คือเพิ่มพลังโจมตีนะฮะ แต่ว่ายังได้แค่เสื้อนะฮะแล้วก็เดี๋ยว อาวุธ พวกธาตุอาวุธพวกธาตุเอาอะไรดี เอาดาบไฟนี้ก็แล้วก็แล้วกันไม่ยอมพังสักทีอันนี้ เฮ้ยแม่งมาถึงใส่นี่ก่อนกูเลยโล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  อ่ะอันนี้โลโลเยอะอ่ะใช้ไป อ่าแล้วก็เน้นแบบประหยัดฮะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นดาบไฟ นี่ฮะสตันมัน <laughs> เล่นแบบ safe สุดๆอ่าพอมันหายเราก็ ใช้ดาบไฟนะฮะดาบอาวุธพวกธาตุอ่ะมันจะติดสตันฮะพวกการเดียน อ่าแล้วก็เนี่ยสลับไปสลับมาเล่นแบบ safe safe นะฮะเอ้ย เพราะว่าพอฟันมากไฟก็จะหายนะฮะพลังมันจะหายต้องรอรอสักพักแล้วเดี๋ยวไฟมันก็จะกลับมาเหมือนเดิม <laughs> กดผิดจังหวะ แพรรี่ไม่ค่อยเก่ง อ่ะ โอเคดาบใกล้พังละ ใช้ให้มันพังฮะ โอเคพัง มีอะไรที่จะเอามาให้มันพังอีกได้ไหม อ่ะเอาท่านั้น แล้วก็เอาแบบนี้เลยดีกว่าหมุนควงไปเลย เฮ้ยมึงอย่าหลบดิ มันจะใช้ท่าควง รอจังหวะรอจังหวะแล้วก็บิน รอจังหวะให้มันหันมาเล็งไปที่ลูกตามัน เฟี้ยงเข้าให้ ทีไหม อีกสักทีไหม ฟันอีกทีฟันอีกทีปะไม่ไม่ฟันกูฟันนะไม่ฟันกูฟันอ่า แล้วก็ใช้อะไรอีกดีมีเยอะไปหมดเลย <laughs> งกของจริงเลย ควงแอบหลังมันควงแอบหลังมันควงแอบหลังมันนี่นี่นี่เอาให้ตายเฮ้ยโอ้ยแม่งหลบได้เฮ้ยมันจะบ้าเลือดแล้วมันจะบ้าเลือดแล้ว โอ้อ๋อมันใช้เลเซอร์โอ้โหโดนไหลเลาะโอ้โหโอ้โหโอ้ มันจะบ้าเลือดแล้วมันใกล้ตาย เฮ้ยนี่ไงมันใช้ท่านั้นแล้ว ควงแม่งไปเลยเอาเด้ระหว่างมึงชาร์จกับกูชาร์จใครจะไวกว่ากัน <laughs> เออเล่นแบบนี้ก็ได้ฮะโอเค โอเคเก็บอาวุธของเยี่ยมนะฮะ แรกๆก็อาจจะยากนะแต่พอเล่นมาเรื่อยๆตอนนี้ก็เริ่มไม่ค่อยกลัวกับตัวอะไรแล้วเพราะว่าพลังป้องกันผมก็ เริ่มไปอัปเกรดมาบ้างแล้วนะฮะชุดแต่ว่า บางอันก็ต้องใช้วัตถุดิบที่หายากมากขึ้นก็ยังไม่ได้ไปฟาร์มมานะฮะ โอเคฮะ ศาลเจ้านี้ก็เคลียร์นะฮะก็ถ้ามีอุปกรณ์ที่ ดีก็ไม่ต้องกลัวอะไรละตอนนี้ <laughs> แล้วแล้วก็เอาพวก อาหารมา เยอะนิดนึงอะไรเงี้ยนะครับเพราะผมเองก็เล่นไม่เก่งหรอก หลบ ตีกลับอะไรยังไม่ค่อยชำนาญนะฮะโอเคแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ